เขาบอกว่าขับแล้วให้โทรบอกสองฮิตแล้วเนี่ย จะมานั่งเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะสิงหา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่ได้ดูชิโจเดี๋ยวจะพาไปดูคนนี้ นี่ พี่ พี่อันพี่
เอฟ ซี มาเนี่ย
เอฟ ซี อยากดูแบบเนี่ยพี่อันเนี่ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ฮะ
ขี่รถคันนี้
พี่ทำเลยนี่ โอเค พี่อันครับพี่อันครับ ดูพี่อัน ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับหุ่นเยอะหน่อย
ถ่ายรถเถอะ ถ่ายรถดีกว่า
ขอโทษนะครับพี่ โอ้ยพี่เน ยอด มีขยมตัวด้วย เก่งครับ ดูพี่อันครับ อ๋อ เรียบร้อย อันนี้สุดยอด อ่า โอเคได้ได้ได้ พี่เสน่ห์ครับ ว้า ว้ามีหิ้วรถด้วยครับเจ๋ว เฮ้ย เดี๋ยวไปดูท่าท่าหมาฉี่ครับ เดี๋ยวไปดูท่าหมาฉี่ เฮ้ ท่าหมาฉี่ เห็นยังท่าหมาฉี่ท่าหมาฉี่ เห็นยังครับท่าหมาฉี่ เดี๋ยวไปดูไปหรอก พี่เสน่ห์ครับขับรถพี่อุ้ม ว้าว แล้ว เออครับดีครับโอ้ยโอ้โห ลืมไทยขออีกรอบขออีกรอบลืมไทยขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบลืมไทยขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งลืมไทย ทามาชีโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไงเคยดูแล้วเป็นไงเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมตาเนี่ย เคยเห็นไหมเออ เป็นไงเป็นไงถ้าเป็นไง ได้ดีรอได้ละ เป็นไงพี่พี่อัน เดี๋ยวรอดู พี่อัน โอ้มันมันภาพมันมันจากชินโจมาทุกคน พี่อันเดี๋ยวดูท่ามาชีครับท่านผู้ชมดูเรียบร้อยโอ้ ยอด โอเค กระทบมือ ไปรอบนึงอีกรอบนึง ทามาชี ไอ้ที่ไอ้เมื่อกี้ท่าหมาเมิน ปกติมีท่าหมาฉี่ท่าหมาเมิน เรียกเสียงหาปวดท้องเลย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอืมไม่โดนครับ ดูครับ พี่อันครับรอบสุดท้ายดูครับ เฮ้ยชี้หน้าโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณโดนชี้หน้าหมดเลยคุณ พวกพวกคุณโดนชี้หน้าหมดเลยโอเคโอเคตบมือครับตบมือหน่อยขอเสียงตบมือหน่อยครับพี่อัน มีมีท่าหมาฉี่ท่าหมาเมินแล้วก็ท่าชี้หน้า
ชี้หน้าหมา
ฮะโหดไหม มีท่าหมาฉี่ท่าแรกแล้วก็ท่าหมาเมินแล้วก็ท่า
ชี้หน้าหมา
ชี้หน้าหมา
ถ้าหมอไม่รับ
โอ้โหท้องแข็งเลยโหรถท้องแข็งเลย เฮ้ยเอารถอยู่ได้ไงอ่ะ มันสะบัดเป็นเลขแปดแล้วนะพี่เอารถอยู่ได้ไง แจ๋วอ่ะ
ผมผมก็ไม่รู้
ของแท้โอ้พี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แจ๋วอ่ะพี่แจ๋วอ่ะ
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อน
เออสุดยอดพี่ สุดยอด
เออเดี๋ยว